สวัสดีครับ ทำไมไม่รู้ช่วงนี้อยู่ๆหลวงพ่อรวยก็ ราคาขึ้นนะครับ น่าจะมาจาก นักเล่นนะครับ ผู้ศรัทธาชาวต่างประเทศนะครับ เข้ามาเช่าหาหลวงพ่อรวยกันเยอะขึ้นนะครับ ทำให้ราคาปรับนะครับ ขึ้นไปเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนเล่นกันบ้างนะครับ ส่วนตัวก็มีอยู่ เท่านี้นะครับ สี่เหรียญนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่ทันหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ผมได้เหรียญนี้เหรียญแรกเลยนะ ตอนที่ผมไม่รู้จักท่านนะครับ พอดีไปแข่งกีฬาแล้วก็ ทางผู้ใหญ่ท่านมอบให้นะครับ น่าจะเป็นเหรียญ เขาเรียกอะไรนะ ทอดกฐินนะครับ ปีเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวผม ขออนุญาตมือสั่นวันนี้ไม่ได้เอาไม้ตั้งขาตั้งมา เนี่ยเหรียญ ตรงนี้ครับ เหรียญกฐินพระราชทานนะครับ ครับหลวงพ่อรวยนะครับ ส่วน2เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ผมน่าจะทำรีวิวไว้แล้วนะครับ จำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญรวยรวยเฮงเฮงนะครับ ส่วนเหรียญนี้ก็เห็นว่ากำลังแรงนะครับ ก็เลย ไปหยิบ เอามารีวิวอีกรอบนะครับ แต่ผมไม่รู้เขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ใครมีก็ ใครมีอยู่ก็ ถ้าปล่อยตอนนี้ก็น่าจะได้ราคาดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครศรัทธาหลวงพ่อท่านก็ เก็บเอาไว้นะครับ เก็บไว้เชื่อผมนะครับ ด้วยมงคลนามของท่านนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ จะทำให้ทุกท่านที่บูชานะครับ รวยรวยเฮงเฮงนะครับ